ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยในงานสัมมนาทางวิชาการเนื่องในวันผังเมืองโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า World Town Planning Day สองพันยี่สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง Decoding Future of Self-Sufficient City ถอดรหัสเมืองพึ่งพาตนเอง ผ่านระบบออนไลน์ในวันนี้ สำหรับการถอดรหัสเรื่องเมืองพึ่งพาตนเอง ซึ่งเป็นประเด็นของการสัมมนาในคราวนี้ ผมได้ศึกษารายละเอียดของโครงการเนื้อหาของการสัมมนา รวมไปถึงกิจกรรมบนเวทีสนทนาหัวข้อต่างๆ รายชื่อผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในครั้งนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเมืองในยุคปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ดีนะครับ ผมมีสิ่งหนึ่งที่ ผมคิดว่าเราควรน้อมนำเอามาเป็นกรอบแนวคิดหลักในการพัฒนาเมืองยุคปัจจุบันและในอนาคต ควบคู่กับองค์ความรู้สมัยใหม่ ที่ส่วนใหญ่ มีผู้มานำเสนอในการสัมมนาครั้งนี้ นั่นคือ การสืบสานการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระราชทานหลักการพัฒนาภูมิสังคมอย่างยั่งยืน ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า การพัฒนาจะต้องเป็นไปตามภูมิประเทศ ทางภูมิศาสตร์และภูมิประเทศทางสังคมศาสตร์ ในสังคมวิทยา คือนิสัยใจคอของคนเรา จะไปบังคับให้คนอื่นคิดอย่างอื่นไม่ได้ เราต้องแนะนำเราเข้าไปช่วย โดยที่จะคิดให้เขาเข้ากับเราไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าไปแล้ว เราเข้าไปดูว่าเขาต้องการอะไรจริงๆแล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจ หลักการของการพัฒนานี้ก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง จากพระบรมราโชวาทดังกล่าวนะครับ แล้วก็มาพิจารณาถึงโครงการพระราชดำริต่างๆที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานไว้ให้เรา ในภาพรวมทั้ง สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการตลอดพระชนชีพของพระองค์แล้ว เราจะเห็นว่า เป็นการพัฒนาด้านการผังเมืองที่คำนึงถึงภูมิสังคม และเคารพในภูมิปัญญาบรรพบุรุษ ในระดับภูมิภาค ระดับลุ่มน้ำ ไปจนถึงระดับประเทศ ที่มีความซับซ้อนและความลึกซึ้ง ทั้งในกระบวนการวางแผน การวางผังแบบองค์รวม ที่เชื่อมโยงสัมพันธ์กันตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ พื้นที่ชนบท พื้นที่เมือง ไปจนถึงพื้นที่ชายฝั่งทะเล ทั้งยังพระราชทานกระบวนการที่นำไปสู่การปฏิบัติ โดยมีเป้าหมายและจุดประสงค์เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของ พระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดจนการรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อม ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ก่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดิน ที่สามารถสร้างประโยชน์สุขให้กับประชาชน อีกทั้งยังยกระดับคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมประเพณี การคมนาคมสัญจร และอื่นๆ รวมทั้งยังบูรณาการงานวิชาการด้านต่างๆ ทั้งงานวิศวกรรม งานด้านสถาปัตยกรรม ผังเมือง งานเกษตรกรรม งานขับเคลื่อนสังคม เพื่อสร้างรูปแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้แก่ประสบนิกรชาวไทยขึ้นมาอย่างยั่งยืน ดังตัวอย่างของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่ต่างๆ ทั่ว ทั้ง หก ภูมิภาคของประเทศไทย นับเป็นโชคดีของพวกเราชาวไทย ที่ประเทศไทยมีแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน บนแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาช้านานแล้ว โดยเป็นหลักปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานไว้ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งหลักสำคัญของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นหลักการที่มุ่งความสุขและประโยชน์สุข ของประชาชนและสังคม และจากพระปฐมบรมราชโองการ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงพระราชทานให้กับพวกเราชาวไทย เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบสอง ว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระองค์มีพระราชปณิธานแน่วแน่ ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือมีความสุข ด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆของพระบรมชนกนาถของพระองค์ท่าน ในการบำบัดทุกข์และบำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยังทรงพระราชทาน พระราชดำรัสอารยเกษตรที่เป็นแนวทางการพัฒนาประเทศ โดยเป้าหมายต่างเป็นการมุ่งพัฒนา และสร้าง ความสมดุลทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการรักษาความเป็นอารยะ วิถีวัฒนธรรมของชาติไทย สำหรับกระทรวงมหาดไทยเองเราได้น้อมนำหลักการทรงงานและการพัฒนาประเทศตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักอารยเกษตร รวมไปถึงหลักการพัฒนาภูมิสังคมอย่างยั่งยืน มาขับเคลื่อนปฏิบัติเพื่อการสร้างต้นทุนไปสู่โอกาสการดำรงชีวิต และการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนได้ เช่น การนำเอาการบริหารจัดการลุ่มน้ำตามแนวพระราชดำริ มาบูรณาการร่วมกับกลไกอื่นๆที่กระทรวงมีความชำนาญ สามารถประยุกต์ใช้ดำเนินการ เพื่อ ลดความเสี่ยงอุทกภัยบรรเทาผลกระทบ และสร้างโอกาสจากน้ำ เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นอาทินอกจากนี้แล้วยังได้มีแนวทางในการขับเคลื่อนกระทรวงมหาดไทยแบบ Change for Good ที่มีความมุ่งหมายให้บุคลากรของกระทรวงมหาดไทยของเราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการปลุกจิตสำนึกร่วมในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งที่ดียิ่งขึ้น และสิ่งที่มีคุณค่าต่อสังคม ปลูกฝังค่านิยมการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ซึ่งนำไปสู่การสร้างกลไกการทำงานแบบบูรณาการของภาคส่วนต่างๆ อันจะนำไปสู่การพัฒนาเครือข่ายการทำงาน เพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุข แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ต้องการให้พี่น้องประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ผมจึงขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้พิจารณาน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักอารยเกษตร รวมไปถึงหลักการพัฒนาภูมิสังคมอย่างยั่งยืน ที่ทั้งสองพระองค์ของเราได้ทรงพระราชทานมาให้ มาเป็นหลักในการทำงานและการดำเนินชีวิต บนพื้นฐานการพึ่งพาตนเอง บนทางสายกลางพอประมาณมีเหตุผล ด้วยหลักความรู้ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง และมีคุณธรรม เพื่อความสมดุล มั่นคง และยั่งยืน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ จะได้ทราบแนวคิดในการบริหารจัดการเมือง และนำไปสู่การพัฒนาเมืองแบบพึ่งพาตนเองได้ พร้อมก้าวสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไป เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืน และโลกใบเดียวของเรานี้ จะได้มิตรประเทศที่ช่วยทนุถนอมโลกใบเดียวของเราอย่างประเทศไทยของเราเคียงคู่กับนานาอารยประเทศในการที่จะให้ความสำคัญ แล้วก็มุ่งเน้นให้การพัฒนาของเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขอบคุณครับ